ฮุนเซนเนี่ยออกมาตอบโต้ไทยเนี่ยค่อนข้างชัดมากแต่ไทยยังนิ่งอยู่
รุนแรงมากเลยนะเหมือนอยากจะตัดสัมพันธ์
ผู้นำไทยเองเนี่ยเป็นผู้นำที่ไม่เข้มแข็งไม่ได้เรื่องที่ให้ทหารตรงด่านเนี่ยไปคุยกันเองว่าจะปิดจะเปิดยังไงเอาเลย
อืม อันเนี้ยไร้สาระ
ใช่เรื่องไหม แล้วนายกอุ๊งอิ๊งยังบอกว่าสันติวิธีอยู่
เขาบอกเขาคุยกันนอกรอบอะแต่คุยกันยังไงเนี่ยเหมือนมันย้อนแย้งอะ
เราอยากตัดไฟตัดเน็ตเพราะว่าอะไรหนึ่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะได้ลดลง
อืม แต่กลายเป็นว่าเขาตัดเราก่อน เขาบอกเขาไม่ต้องการซื้อของเราเขามีเพียงพอเออ
ไม่ต้องซื้อก็ไม่ต้องซื้อแต่จริงๆแล้วเราควรจะตัดเขาก่อนไม่ใช่ให้เขามาตัดเราก่อน
เออ เออเหมือนเราโดนตบหน้ายังไงเล็กๆเลยนะ
ใช่เป็นเรื่องที่เราต้องพูดถึงเพราะว่ามันมีประเด็นที่มันร้อนแรงขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันตอนนี้กัมพูชาเองเนี่ยคุณมาเน็ตหรือฮุนเซนเนี่ยออกมาตอบโต้ไทยเนี่ยค่อนข้างชัดมากแต่ไทยยังนิ่งอยู่
รุนแรงมากเลยนะเหมือนอยากจะตัดสัมพันธ์เผลอๆเรียกว่าขู่เราเลยด้วยซ้ำนะอืม
ใช่เขามองว่าตอนนี้เหมือนกับเขาพยายามที่จะขู่เราและเขาก็มองว่าเราเนี่ยเหมือนด้อยกว่าเขาอยู่ตอนนี้เพราะเราอ่ะไม่ยอมตอบโต้เขาสักทีเรายังใช้มาตรการของอะไรนะสันติวิธีที่นายกอุ๊งอิ๊งเขาพยายามอยู่
อืม เขาบอกเขาคุยกันนอกรอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยงงมากแต่ทำไมเขาโพสต์รัวๆอย่างเงี้ยเออ
บอกสันติวิธีแต่ทางนู้นไม่ได้สันติวิธีกับเราเลยแล้วนายกอุ๊งอิ๊งทำอะไรกัมพูชาเนี่ยล่าสุดเนี่ยเหมือนจะบอยคอตไทยหลายข้อมากเลยว่าหยุดการนำเข้าและใช้สินค้าจากประเทศไทยโดยส่งเสริมผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นและนำเข้าจากประเทศอื่นให้มากขึ้นไม่เอาสินค้าไทยไว้ง่ายทีนี้ผมถามเลยว่าคนกัมพูชาเองอ่ะเขาเชื่อในสินค้าไทยไม่งั้นน่ะเขาก็บริโภคสินค้าของท้องถิ่นของเขาเองแล้วไอ้การที่โอเคบอกหยุดการนำเข้าสินค้าจากไทยมันก็อาจจะเป็นประโยชน์กับประเทศเขาแต่ถามว่าเขาสั่งคนได้หรือเปล่าคนของเขาอยากใช้ไหมเหมือนกันมาห้ามเราว่าห้ามใช้ของญี่ปุ่นห้ามซื้อรถแบรนด์ญี่ปุ่นคนไทยจะเชื่อไหมอ่ะใช่ไหมฮะอันดับที่2นี่เขาบอกว่าสนับสนุนเกษตรกรชาวกัมพูชาโดยซื้อสินค้าเกษตรที่ขายมายังประเทศไทยและค้นหาตลาดใหม่อันนี้เหมือนกันทำได้เลยเหรอแล้วก็อันดับที่3เนี่ยอันนี้น่าสนใจส่งต่อผู้ป่วยไปยังสถานพยาบาลในพื้นที่หรือต่างประเทศที่ไม่ใช่ประเทศไทย
ได้หรือเปล่า อืม อืม อันนี้เหมือนจะดี
ดีกับเราใช่ไหมฮะเพราะว่า
<laughs> เหมือนจะดีกับเราหรือเปล่านะอะไรเงี้ยเออ
แรงงานไทยตอนนี้ใช้บริการโรงพยาบาลฟรีอยู่
อ่าเยอะมาก
ได้สิทธิ์ตรงนี้อยู่ส่วนคนที่อยู่ตามชายแดนและเข้ามาใช้ในโรงพยาบาลไทยเพราะเขาเชื่อใน
หมอ
หมอของไทยและถามว่าถ้าคุณเซนหรือคุณมาเน็ตเนี่ยบอกให้ไปใช้ในโรงพยาบาลของประเทศตัวเองถามว่าคุณมี
อืม ความเชื่อมั่นไหมเออ
ใช่และคุณเพียงพอไหมอันนี้อาจจะเป็นผลกระทบกับประชากรของเขาเองด้วย
จริงๆแล้วอะที่คิวยาวเนี่ยก็คือมาจากแรงงานต่างชาติด้วยที่ไม่ใช่ว่าแค่รอคิวคนไทยนี่แหละที่ค่อนข้างเยอะ
ในเรื่องของการแพทย์เนี่ยผมว่าเขาสู้เราไม่ได้แล้วเขายังขาดแคลนอีกเยอะ
อืมอืมอืม
ไม่งั้นไม่มาพึ่งเราหรอกอันดับที่4เนี่ยเตรียมความพร้อมแรงงานกัมพูชาเดินทางกลับจากประเทศไทยบ้านเรามีแรงงานกัมพูชาเยอะถามว่าคนกัมพูชาที่เข้ามาเนี่ยเพราะว่าค่าแรงมันสูง
อืม อืม
นะครับถามว่าแรงงานกัมพูชาถ้าเกิดเรียกกลับประเทศเนี่ย
อืม
ถามแรงงานหรือยังว่าเขาอยากหรือเปล่าแล้วกลับไปเนี่ยคุณรองรับงานเขายังไง
อืม รายได้ก็เพียงพอไหมด้วยเนาะ
ใช่อันนี้ที่พูดเนี่ยผมเห็นใจนะแรงงานกัมพูชาที่เข้ามาอย่างถูกกฎหมายถ้ารัฐบาลกัมพูชาทำแบบนี้มันจะมีผลกระทบกับแรงงานกัมพูชายังไงอันดับที่5ส่งกำลังทหารให้เข้มแข็งเพื่อป้องกันประเทศและรับมือการลุกลานคำว่าการลุกลานเนี่ยเขาลุกลานเราเราไม่ได้ลุกลานเขาอันนี้ข้อนี้เตรียมกำลังทหารให้เข้มแข็งเนี่ยพูดมาขนาดนี้
อืม เหมือนเตรียมรบเลย
แปลว่าพร้อมแล้วนายกอุ๊งอิ๊งยังบอกว่าสันติวิธีอยู่
อืมเขาบอกเขาคุยกันนอกรอบอะแต่คุยกันยังไงเนี่ยเหมือนมันย้อนแย้งอะสิ่งที่เราได้รับฟังจากฝั่งเราเนาะกับทางนู้นที่แถลงเป็นแบบ in writing ด้วยออกหนังสือราชการด้วยเออสั่งระงับนู่นนี่ไม่ให้ทำกับใครเหมือนพร้อมตัดสัมพันธ์อะ
เขาพูดมาเหมือนเขาไม่กลัวเราเลย
เออเออแต่เรากับยังเฉยอยู่
เราเหมือนพยายาม ยังเฉยแล้วก็เหมือนพยายามจะเดี๋ยวสันติวิธีเหมือนเราง้อเขาอยู่ตอนเนี้ย
เออ เออเอองง
ไอการที่เขาออกมาตัดเราต่างๆนานาเนี่ยอันเนี้ยถามว่าเปรียบเทียบแล้วเราต้องง้อเขาไหมไม่ต้องอันดับที่6ครับสุดท้ายเตรียมความพร้อมการอพยพประชาชนจากพื้นที่ชายแดนไปยังสถานที่ปลอดภัยอันนี้โอเคถูกต้องถ้ามันจะมีสงครามมาทั้งที
อืม ในกรณีสงครามอ่ะ
ใช่ไหมวันนี้ไอ้สิ่งที่เราคุยเนี่ยคนไทยเองผมเชื่อว่าคนไทยเองไม่ได้มีปัญหากับคนกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ดีซึ่ง
เนาะ สนิทสนมด้วยอืมอืม
ใช่สนิทสนมซึ่งผมก็เชื่อว่าคนกัมพูชาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีปัญหากับคนไทยเพียงแต่ตอนนี้รัฐบาลมันมีปัญหากันผู้นำซึ่งถ้าบอกตรงๆคือผู้นำกัมพูชาตอนนี้เขาค่อนข้างเข้มแข็งแต่เขาหาทางออกแบบนี้อาจจะไม่ถูกต้องส่วนผู้นำไทยเองเนี่ยเป็นผู้นำที่ไม่เข้มแข็งไม่ได้เรื่อง
ผู้นำอืม อืม อืม ไม่ให้ความเชื่อมั่น <laughs> เนาะ
ใช่ ไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนคนไทยเลย
เออให้รู้สึกสบายใจได้เลยเออแบบว่าตอนแรกเอ๊ะคิดว่าไปเคลียร์กันแล้วน่าจะจบแต่ว่าเขาโพสต์เล่นแบบรายวันวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบอะไรเงี้ยเหมือนพร้อมเปิดสงครามอ่ะเออ
ครับ ซึ่งพอคนไทยเองที่มีความรักชาติแล้วเห็นการกระทำของสมเด็จฮุนเซนแล้วก็นายกฮุนมาเน็ตและเห็นการกระทำของนายกอุ๊งอิ๊งของเราเนี่ยเราไม่สบายใจใช่ไหมฮะ
อืม เรากลับไปสบายใจกับกองทัพภาคที่สอง
ใช่ใช่
มากกว่าที่ท่านแบบคอยแบบมาพูด
มาปกป้องประเทศแต่นายกยังเอ้ายังไง
สมเด็จฮุนเซนโพสต์อะโพสต์ประมาณว่ารัฐบาลไทยอะไม่สามารถสั่งกองทัพอะได้เหมือนของเขา
เหมือนรัฐบาลกัมพูชา
รัฐบาลกัมพูชาแต่เรากลับว่าอันเนี้ยแหละดีถ้าเกิดว่าสั่งได้หมดเบ็ดเสร็จบ้านเราคงไม่เหลือแล้วหรือเปล่าใช่ไหมจริงๆมันควรจะต้องแยกส่วนกันอยู่แล้วอะเอออืม
ใช่ผมเชื่อว่าตอนนี้ที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องมาเรื่องของอดีตนายกทักษิณด้วยที่กำลังอยู่ในช่วงที่จะพิจารณาคดีของชั้น14สังเกตเห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่นายกทักษิณไม่ออกมาเงียบทำตัวเงียบส่วนนายกอุ๊งอิ๊งอ่ะพอพ่อไม่มีพ่อมาสั่งการก็ไม่รู้จะเดินไปทางไหนไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะรับมือยังไงกับมันแล้วก็เหมือนที่จะโบยว่าให้ทหารไทยไปเลยจัดการเลยคุยเลยมันได้เหรออันนี้มันเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีที่ต้องแก้ไขปัญหามันเป็นปัญหาระดับประเทศแม้กระทั่งการสั่งการที่ให้ทหารตรงด่านเนี่ยไปคุยกันเองว่าจะปิดจะเปิดยังไงเอาเลยใช่เรื่องไหม
อันเนี้ยไร้สาระเออจริงๆนะเออถ้าเกิดว่าโอเคอยากจะปรับเปลี่ยนเวลาก็บอกไปเลยเรียกว่าไม่ต้องมาสั่งทหารให้แบบไปเจรจาการไปเจรจาบางทีเหมือนมันก็เหมือนเป็นการไปขอร้องเขาไกลๆอะ
ใช่ไหมฮะ ใช่
เรามาปรับให้ตรงกันไหมหรออะไรอย่างเงี้ย
ผมเชื่อว่าตรงนี้มันไม่ใช่แค่การเจรจาแล้วมันต้องแสดงศักยภาพอะไรบางอย่างเพื่อที่จะ
มันคือกลยุทธ์
ใช่
มันคือกลยุทธ์
ให้กัมพูชาเนี่ยยอมเราอันนี้คือเหมือนเรายอมเขาอยู่นะฮะซึ่งจริงเราไม่จำเป็นต้องยอมเขาเพราะเราไม่ผิดอะไร
อืม อืมอืมใช่แล้วเขาอยากได้พื้นที่เราอยู่อ่ะ
ใช่ไหมฮะ และการที่สมมุติว่ามาตรการ6ข้อเนี่ยที่คุณมาเน็ตเนี่ยออกมาพูดเนี่ยว่าจะทำถามว่าผลเสียเนี่ยผมเชื่อว่ามันเกิดผลเสียกับประชาชนรากหญ้าของกัมพูชามากกว่าของไทยด้วยซ้ำเราอยากตัดไฟตัดเน็ตเพราะว่าอะไร 1แก๊งคอลเซ็นเตอร์จะได้ลดลง
อืม ของไทย อืม อืมอืม
2 คือเราเสียรายได้แต่คุณเอาที่ไหนใช้
แต่เราคุยว่าเป็นแค่มาตรการว่าขั้นต่อไปแต่เราก็ยังไม่ได้ลงมือทำนะแต่กลายเป็นว่าเขาตัดเราก่อน เขาบอกเขาไม่ต้องการซื้อของเราเขามีเพียงพอเออ
ไม่ต้องซื้อก็ไม่ต้องซื้อแต่จริงๆแล้วเราควรจะตัดเขาก่อนไม่ใช่ให้เขามาตัดเราก่อน
เออ เออเหมือนเราโดนตบหน้ายังไงเล็กๆเลยนะเอ๊ะ
ใช่ ไม่ต้องดูละครไทยไม่ต้องฟังเพลงไทยไม่ต้อง
อืมอืมอืม
ก็ไม่ต้อง
อืม
เราไม่ได้ง้ออยู่แล้วพูดแล้วโกรธแทนตรงที่ว่านายกอุ๊งอิ๊งทำอะไรหายไปไหนคุณกันออกมาให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆมีคนกัมพูชาบางคนที่ไม่พอใจคนไทยแล้วก็เรื่องของการเอาธงชาติมาเหยียบย่ำอันนี้เรารับไม่ได้มันถือเป็นการที่เราเสียศักดิ์ศรีนะที่คนกัมพูชาในไทยทำแบบนี้
ใช่ใช่ บางกลุ่มที่ไม่ได้เข้ามาแบบทำงานเข้ามาแบบขอทานก็เยอะนะ
เยอะ
อันเนี้ย
เรื่องนี้เราแยกเรื่องกันระหว่างคนที่เข้ามาแบบถูกกฎหมายแล้วดี
ถูกต้องอืม
กับคนที่เข้ามาแบบไม่ถูกกฎหมายแล้วไม่ดี
อืม
เราต้องแยกเรื่องกันทีนี้คุณกันจอมพลังก็ทำแคมเปญขึ้นมาเลยว่าถ้าใครพบเห็นขอทานกัมพูชาให้แจ้งเลยตอนนี้ก็มีไล่จับกันไปหลายคนแล้วซึ่งดีอันนี้ก็คือการตอบโต้ของคนไทยเองที่ตอบโต้แต่รัฐบาลไม่ได้ตอบโต้อะไรใดๆก็อย่างที่ผมบอกตรงที่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นนายกที่ไม่มีวุฒิภาวะไม่ได้เป็นผู้นำอย่างแท้จริงแล้วก็ยอมรับอย่างว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กับฮุนเซนอันเนี้ยมันก็อาจจะลำบากแต่ในขณะเดียวกันคือถ้าฮุนเซนเขามองว่า
อืม อืมอืม อืม แต่วันนี้เขาไม่ได้มองว่าเป็นเครือญาติอ่ะเออเขาก็เอา
ถ้าเขาทำแบบนี้เขาไม่ได้มองละ
แต่จริงๆอะไม่ว่าฝั่งไหนฝั่งใครยังไงก็ต้องควรว่ามองเอาผลประโยชน์ประเทศชาติมาก่อนหรือปะ
ใช่
จะแบ่งกันได้เหรอพอดีมันไม่ใช่มรดกของเขาอะ <laughs> ใช่ไหมถ้าเป็นมรดกมันแบ่งกันได้
ผมเชื่อว่าฮุนเซนเขามองว่าประเทศกัมพูชาเป็นของเขาเขาไม่ได้มองว่าเป็นของประชาชนตอนแรกที่นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยมาเป็นนายกเนี่ยผมก็มองว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่เชื่อว่าเขาน่าจะทำหน้าที่นายกได้ดีกว่านายกยิ่งลักษณ์ด้วยซ้ำแต่พอมาถึงตอนนี้ความเชื่อมั่นในตัวนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยหายไปหมดเลย
อ่า อืม
เนี่ยเห็นไหมกูนึกแล้วไม่ผิด มึงทำอะไรกันไม่ได้มึงก็เอาพี่น้องประชาชนเป็นอำนาจต่อรองนะฮะกัมพูชานะบีบเรื่องพาสปอร์ตให้เหลือ7 วัน ไทยก็ทำเหมือนกันเห็นไหมไอ้คนไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยต้องมาคอยซวยเดือดร้อนกับเพราะมีหลักการเมืองเฮงซวยนะวะ พวกมึงจะทำอะไรกันมึงทำไปเลยแต่ไอ้คนที่ทำมาหากินไม่ว่าในประเทศไทย หรือว่าคนไทยอยู่ในกัมพูชา มึงอย่ามาเป็นข้อต่อรองสิวะถ้ามันสมองมึงมีแค่นี้กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เขามาทำงานที่คนไทยไม่ทำนะมึงก็ต้องเห็นใจเขาด้วย นะแล้วก็ฝั่งนู้นก็เหมือนกันกูนะเป็นกลาง มึงก็ต้องใช้ความสามารถของมึงดินะไม่ใช่ว่ามึงจะเอาคนไทยมันเป็นอำนาจต่อรอง และก็บอกไว้ก่อนนะว่านะ พี่น้องประชาชนนะไม่ว่าไทยไปอยู่ฝั่งกัมพูชาหรือกัมพูชามาทำงานอยู่ในไทย สงสารเขาด้วยเว้ยเฮ้ยนะเอะอะก็เอามาเป็นต่อรองเนี่ยทุเรศว่ะไม่ชอบ